สำนักงานกกต.จังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นี้นะคะ เพื่อชี้แจงข้อกฎหมาย ระเบียบ วิธีการกระบวนการจัดการเลือกตั้ง วิธีการหาเสียง วิธีการจัดทำค่าใช้จ่ายในการหาเสียงนะคะ เพื่อให้ ผู้สมัครทุกท่านเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็เกิดการเข้าใจกติกาหลังการเลือกตั้งนะคะ ก็มีความรักความสามัคคีเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับการเลือกตั้งของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะคะ ก็จะมีผู้สมัครรวมกันทั้งหมดนะคะ นายกสมัคร 8 คนนะคะ สมาชิกสมัครรวมกันทั้ง 42 เขตก็คือ 344 คนค่ะ จากภาพรวมของผู้สมัครนะคะ ก็จะเห็นว่าประชาชนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งมากขึ้นนะคะ มีทุกสาขาอาชีพนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจ รู้สึกมีความตื่นตัวในการที่จะเลือกผู้แทนของตัวเองเข้าไปสู่อำนาจการบริหารของจังหวัดค่ะ ก็อยากจะฝากท่านผู้สมัครทุกท่านนะคะว่าการเลือกตั้ง เป็นกระบวนการทางประชาธิปไตย เป็นการเลือกผู้แทนของประชาชนเข้าไปในกระบวนการในการบริหารนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่าน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบต่างๆ ให้มีความถ่องแท้นะคะ เพื่อจะได้ มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้กระทำความผิดกฎหมาย เพื่อให้เกิดความรักสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ เลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ท่านไม่ได้เป็นผู้แทนของประชาชนไม่ได้รอบนี้นะคะ ไม่ได้รับเลือกตั้งนี้รอบหน้า ก็สามารถ ทำผลงานแล้วก็ให้ประชาชนได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงนะคะเราก็เป็นคนบุรีรัมย์ด้วยกันนะคะ ก็ขอให้มีความเป็นพี่เป็นน้องทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งนะคะ